จับมือมันเลย
ไอ้ลูกเบื่อไอ้ยัน
จับมือนะ จับมือหน่อยมาเร็วๆเร็วๆมาบ่ายเบิ้งมาบ่ายเบิ้งเร็วๆใกล้บ่ายบ่เดี๋ยวแม่น้อง
จับเบิ้งจับเบิ้งจับเบิ้งมามา
มาเดี๋ยวแป๊บแม่พาจับบ่ายเบิ้งว่าเพิ่นเป็นยังไงโอ้เร็วกลัว
บ๊ายบาย
ต้องจับเบิ้งเนี่ยลูก
เอากล้วยไหม ไปซื้อกล้วยไป
ยืนอยู่ตรงนี้ก็ได้
อันเท่าไหร่ เอาไปหนึ่งเอาอันหนึ่งเอาอันใหญ่ๆ อันนี้อันนี้อันนี้ มา เอาให้บีให้มัน บีให้มัน บีออกที่ละดึงแห้งๆ จับไว้ดึงแห้ง เอาไปให้มัน บีออก
ไปเบิ่งหน้าลูกเด้อเป็นหยังคือบ่เอา
มามามา
นิ่งๆ
โอ้กล้วยมันเอากล้วยมันเอา
ก็เอาลูกใจครับหนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อ๋อมันถือไม่เป็นไร
มันอยู่ในขอกอยู่มันอยู่ในขอกอยู่
อ๋อมันบ่เป็นหยังยืนอยู่นี่ ไปปัดน้องได้ครับ ไปลูกปัดน้อง
เอาให้มันแล้วเอาให้มันเร็ว วันนี้เอาให้กล้วยเร็ว
มาขยับมาแป๊บเดียวนะพี่
ขยับมาขยับมา
นี่แม่ทำให้ดูแม่ทำให้ดู
อ้าวของหนูจะใส่อ่ะ
งานนะมามุมนะ
เอาไข่จะสองตัว
พูดมาให้ตัวคุณนะมา
เอาหนูนี่เขาทำอย่างนี้
โอ้ยผีกล้วยกับบ่เป็ด
เอา เอา เอานี่เหรอ อย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลย หลายตัว เจ้าก็ดึงแห้งแท้ ลูกกูอยู่ใสสูมันยันสั่ง
ถ่ายรูปไหมครับ ยืนถ่ายรูปได้นะครับ
ถ่ายรูปนาย
บ่
ก็ยาน เมืองลูกเขายานสร้าง
ถ่ายรูปกับช้างได้นะครับ ถ่ายรูปกับผมก็ได้ครับมาครับ
จะไปไก่เพิ่นถ่ายรูป